สวัสดีครับเราเจอแล้วนะครับหนึ่งคอก เมื่อกี้นะครับเดี๋ยว หายแล้วครับ เอ๊พาลูกมุดไปไหนแล้ว แวบๆเมื่อกี้นี่เองครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ รอดูก่อน เอ๊ะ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  หายครับผมพาลูกมุดหาย เอ้ยไปทางไหนแล้วครับ ผมว่าผมน่าจะเจอแล้วครับ พาลูกเข้าป่าทันทีครับผม นี่แหละครับ คอกแรกของเช้านี้ครับผม นี่นะครับใจเย็นๆนะครับ ถอยก่อนครับถอยก่อน มันเข้ามาใกล้เรือถอยก่อนครับ ไม่รู้จะเอาหรือเปล่านะครับ เอายากมากชะโดที่นี่ กัดเหยื่อยากจริงๆ นี่นะครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ นี่ แดงแดงอยู่เลยครับผม ลายแดงครับลายแดง ไปแล้วครับมันไปแล้ว คอกใหม่ๆเลยนะครับนี่ น่าจะคอกใหม่ครับผม ลมแรงครับ นี่ครับทุกคนอยู่ฝั่งนี้ครับผม แต่ลมมันแรงมาก มองยากด้วย ติดขัดอะไรก็ขอประทานอภัยนะครับมือใหม่ครับมือใหม่หัดตก เพิ่งหัดตีชะโด เรียบร้อยครับผม ในที่สุดก็ตีไข่แตกครับชะโดหัวน้องหัวหน้า หน้างัวครับผม นี่ครับผลงาน โอ้ยกว่าเจ้าจนได้ครับผม ดูครับดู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 เดี๋ยวเจ้าขึ้นมานะครับ สวัสดีครับ จัดอีกหนึ่งแต้มครับผมก่อนค่ำ โอ้ย ไซส์ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ก็ โอเคอยู่ หายเหนื่อยเลยครับผมหายเหนื่อยเลย นี่ครับ โอ้ ตัวนี้ตามมาสองวันแล้วนะครับนี่